สมาร์ทไลท์กับ TOT
สวัสดีครับ ผมมาจาก TOT นะครับ จะมาทดสอบเกี่ยวกับเรื่องสัญญาณอินเทอร์เน็ตมีปัญหาครับ
อ๋อค่ะหนูเป็นคนแจ้งไปเองแหละค่ะเล่นเน็ตข้างล่างมันใช้ได้แต่พอขึ้นไปข้างบนแล้วสัญญาณมันแน่นิ่งไปเลยอะค่ะ
อ๋อครับครับเดี๋ยว
เชิ
ทดสอบให้นะครับ
เชิญค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอทดสอบสัญญาณก่อนนะครับ
อ่ะได้ครับเออมิ้นขึ้นไปดูข้างบนสิลูก
ได้แล้วได้แล้วค่ะขอบคุณนะคะ